แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคันนี้เป็นรถที่ผมอยากได้มากสีนี้ด้วยนะเขาเรียกว่ารุ่น T-Spec ครับราคาเปิดตัว 18.96 นะครับล้อเป็น Nismo สีทอง T-Spec ครับ ผมอยากได้แบบนี้ ประกาศขาย Lamborghini นะฮะ Gallardo LP 560-4 ครับ ใช่ครับขายได้ผมซื้อเลยครับคันนี้ T-Spec เดี๋ยวซื้อเลย เราพามา museum ครับของ Nissan Motor ครับเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์เครื่องยนต์ของรถ นิสสันนะฮะแบรนด์นิสสันก็เดี๋ยวเราเข้าไปดีกว่า นี่เห็นไหม Nissan Engine Museum นะฮะที่โยโกฮาม่าครับ เข้ามาถึงเนี่ย ในเรื่องของวิวัฒนาการอันแรกเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์น่าจะเป็นดักสันรุ่นแรกๆนะครับก็ถ้าใครมีความรู้เนี่ยพิมพ์คอมเมนต์กันหน่อยละกันซึ่งรถรุ่นนี้มันเกินความรู้ที่เรามีไงนึกออกป่ะ แต่เขาก็มีในส่วนของเรื่องของเนี่ยอะ เริ่มต้นจุดเริ่มต้นของ Nissan Factory ปี 1933 เนี่ยเห็นไหม แล้วก็พวกเครื่องยนต์ลูกสูบ camshaft นี่ระบบท่อ intake ต่างๆนะครับครบหมดคาร์บูเรเตอร์ นี่ เป็นของ original เลยนะเริ่มต้นเลยนะครับ ดูดิวิวัฒนาการของรถ นิสสันช่วงแรกๆจะเป็นดักสันนะครับเปิดประทุนด้วยนะตั้งแต่รุ่นนั้นแล้วอะมันเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งของสำหรับ คนประเทศญี่ปุ่นนะที่ผลิตรถ ในแบรนด์ของรถนิสสันได้นะฮะอันนี้เป็นวิวัฒนาการในเรื่องของรถที่เป็น Intelligent Mobility เรื่องวิวัฒนาการของตัวรถที่เป็นระบบไฟฟ้าครับก็เป็นความภูมิใจของรถนิสสันครับที่ทำออกมาแล้วตอนนั้นน่ะน่าจะเป็นรถไฟฟ้าเจ้าแรกๆที่ทำออกมาแล้วแบบประสบความสำเร็จนะครับชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมีให้ดูหมดเลยในการประกอบรถนะครับแท่นชาร์จ ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราดูรถไฟฟ้าค่อนข้างน้อยนะเดี๋ยวเราจะไปพาไปติดตามกันนะมันจะน้อยมากไม่มีไม่เยอะนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคันนี้เป็นรถ ที่ผมอยากได้มาก สีนี้ด้วยนะเขาเรียกว่ารุ่น T-Spec ครับ นะฮะ คันนี้ Pure Edition T-Spec ครับ ราคาเปิดตัว 18.96 นะครับ คือเป็นสีเขาเรียกว่าสี Millennium Jade ครับโมเดล 2024 ครับแล้วก็ล้อเป็น Nismo สีทอง T-Spec ครับ ผมอยากได้แบบนี้ อันนี้ความชอบส่วนตัวเลยนะอยากได้สีนี้ด้วย ตอนนี้มี เศรษฐีเกษตรนวมินทร์ซื้อไปคันหนึ่งนะฮะสีนี้เลย นะฮะ น่าจะโชว์นะไม่ได้ขายเพราะว่ารถพวกนี้ ต้องสั่งจองมันหมดเร็วมาก T-Spec ครับ Limited Edition มากๆนะครับ สวยอะนี่คือโมเดล 2024 แล้วไฟตัวใหม่แล้ว มีใครอยากได้ไหมฮะถ้ามีใครอยากได้พิมพ์คอมเมนต์มานะฮะอยากซื้อบอกเราได้เดี๋ยวเราจัดให้สำหรับโมเดล 2024 นะครับอ่ะอันนี้มันคือ พวกการทำ body ของตัวรถเนี่ยเห็นไหมสแตมป์ตัวเหล็กมันเป็นเหมือนกับตัวชิ้นส่วนออกมาเห็นไหม
โชว์นวัตกรรม
ของเขาใช่แล้วก็ในการของทำสีอันนี้ตัวถังและการทำสีมีในเรื่องของการทำสี body มีสีอะไรบ้างเห็นไหม มีครบหมดส่วนคอนโซลภายในก็มีให้ดูแบบครบหมดนะครับวัสดุต่างๆที่เขาผลิตออกมาจากนิสสันเขามีความภาคภูมิใจรวมถึงช่วงล่างด้วย เห็นไหมสายฟงสายไฟอะไรเนี่ยครับ ก็ ครบหมด ถ้าผมไปนั่งมันจะเหมาะกับผมไหม นะฮะ ประกาศขาย Lamborghini นะฮะ Gallardo LP 560-4 ครับ
เอามาทำทุนซื้อคันนี้เหรอ
ใช่ครับขายได้ผมซื้อเลยครับคันนี้แต่อาจจะไม่ได้ซื้อตัวนี้นะอาจจะแพงไป แต่สวยจัดเลยฮะ สวยจริงสวยจริงสวยจริง T-Spec เดี๋ยวซื้อเลย ซื้อเนี่ย อันนี้เป็นของซิโมเนียครับเป็นตู้กดซิโมเนียครับ
อ๋อโมเดล
ใช่มีทั้งโมเดลพวงกุญแจนะครับ Nissan Collection นะฮะ อันเนี้ย อาจจะ ไม่ได้ถูกใจใคร หลายๆคนนะครับเพราะว่ามาเราก็อยากจะเห็นแบบ 300 ZX อะไรแต่อันนี้เป็นมันเหมือนกับ museum เขาเรียกอะไรวิวัฒนาการเกี่ยวกับเครื่องยนต์ อันนี้เครื่อง HR 1200 นะฮะ คือ นี่เขาจะมีบอกรุ่นรถทั้งหมดเลย นี่รุ่นสร้างชื่อ นะ Z รุ่นสร้างชื่อมีหมดเลยอ่ะ
ข้อมูลครบเลยอ่ะ
โคตรเจ๋งเลยอ่ะอย่างเงี้ยทำรีวิวได้เลยนะ 300 ZX แม่งสวยมากเลยอ่ะ เปิดประทุนก็หายากวันนั้นเราเจอที่กิงซ่า ที่กิงซ่าจอดรุ่นนี้เลยเปิดประทุนอยู่คันหนึ่งครับ นะฮะปี 2000 ก็เป็น Ferrari Z แล้ว หมดแล้วเหรอวะ หมดแล้วสุดที่ Ferrari Z
Yeah. Way out the fear, it ain't no way out. For me, they always told me I'm the wave, like I'm way out. And see, I know some Real ones turn state, ain't no way I could be out here living like a villain, only way up for me.
อันนี้ก็ขั้นตอนในการทำเครื่องยนต์ครับ เนี่ยพวกฝาสูบเครื่องอันนี้แม่พิมพ์นะ หลอมออกมาเป็นพวกไอเนี่ยครับลูกส่งลูกสูบต่างๆนะครับเครื่องยนต์มีหลายแบบนะอย่างเงี้ยประกอบเสร็จออกมาจะเป็นแบบนี้ครับอันนี้เครื่องยนต์ในรถของเขานะฮะ 1.5 DDT ครับ เครื่องใหม่ๆเลยเนี่ยเขาผ่าให้ดูเลยว่าทำงานไงเงาวับเลยเห็นไหมดูดิ นะฮะ อันนี้ในพวกเครื่องยนต์รถตู้เซรีน่า น่าจะใช่นะเซรีน่าใช่ด้วยเซรีน่าโมเดล นะครับ อันนี้จุก นะฮะนิสสันจุก 1,600 รถญี่ปุ่นครับถ้ารถไทยเครื่อง 1,500 ครับ อันนี้เหมือนเครื่องที่ พวกอยู่ในพวกไอ้เนี่ย 370Z พวก370 GT เนี่ย VQ 37 VHR เครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่องตัวหนึ่งที่ ขับสนุกขับแรงด้วยนะฮะไม่มีเทอร์โบแล้วก็อัตราเร่งดีนะฮะ เอาเราไปกันต่อดีกว่าฝั่งนี้เครื่องนี้เป็นที่สุดของที่สุดแล้วต้องบอกแบบนี้ว่าตอนที่นิสสันเนี่ย ทำเจ้า GTR R35 เนี่ย คือเป็นช่วงที่วิกฤตของบริษัทนะเนี่ยพอทำออกมาเป็นเครื่องตรงนี้แล้วก็ขั้นตอนการประกอบเนี่ยเขาจะใช้ทาคุมิในการประกอบนะฮะ เห็นไหมเนี่ย ทาคุมิคือนายช่าง นะฮะ
กี่คน
ใช่แล้วก็ประกอบเนี่ยก็คืออย่างเงี้ยช่างประกอบเครื่องเนี่ยที่ญี่ปุ่นเขาเรียกว่าทาคุมิ นะครับก็มาประกอบ ในเครื่องยนต์ออกมานะฮะต่อหนึ่งเครื่องจะมีชื่อเลยเห็นไหมทาคุมิแล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเครื่อง VR38 นะฮะ VR38 DETT นี่ VR38 DETT ครับเครื่องยนต์นี้เป็นกอบกู้ชื่อเสียงให้กับ นิสสันเลยวิวัฒนาการของเครื่องยนต์เนี่ย ปีแรกก็จะขับแบบว้าวมากนะพอ 2017 คนละเรื่องเลย
อือหือ
วิ่งดีขับดี smooth เลยครับ 2024 นี่ยิ่งสุดเลย แล้วก็นี่ในส่วนของ Nissan Leaf นะครับ ตัวสร้างชื่อของเขาเหมือนกัน นี่ อันนี้น่าจะเป็นระบบไฮบริดป่ะเนี่ย e-power ใช่เป็นระบบไฮบริดครับ เครื่องยนต์พร้อมพ่วงด้วย มอเตอร์ไฮบริดครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปรีวิวเจ้า Nissan GTR กันดีกว่า
อืม
ที่อยู่ข้างนอกโมเดล 2024 T-Spec ครับไป ก่อนจะกลับแวะชมอีกหนึ่งรอบครับ
อันนี้มันเป็นโฉมอะไรคะพี่แชมป์
เขาเรียกว่าโฉมโมเดล 2024 วิธีสังเกตง่ายๆครับโมเดล 2024 เนี่ย ไฟจะเป็นเหมือนรังผึ้งตัวใหม่ครับ
มาใหม่
แล้วก็สีนี้เขาเรียกว่าสีเขียวศัพท์คนไทยอ่ะจะเรียกว่าเขียวเนอร์เนอร์ก็คือ
โลโก้
ตัวสเปคเนอร์ R34 ที่จะมีสีพิเศษสีนี้แหละ
อืมอืม
เขาก็เลยเรียกติดปากกันว่าสีสเปคเนอร์สีตัวนี้ออกมาในตัว R34
อือหือ
แล้วก็เปิดตัวสีตัวนี้ R35 ในรุ่น T-Spec ปีโมเดล 2022 ครับคือฮามากออกมาทั้งหมดมี Millennium Jade ครับก็คือสีนี้เขาเรียกว่าสี M Spec Ner เนี่ยสีเขียวเนอร์เนี่ย ชื่อของมันคือเขาเรียกว่า Millennium Jade นะครับแล้วก็มีในส่วนของสีม่วง นะครับ Midnight Purple คันนี้โมเดล 2024 ครับล้อนี่ล้อเป็นสีทองนะครับ
สวยมากเลย
เป็น T Spec แหละ แล้วก็เบรก T Spec จะได้เป็นคาร์บอนเซรามิกแล้วนะฮะ คาร์บอนเซรามิกแล้วภายในเนี่ยเป็นสีเขียว สีเขียว รุ่นเก่าก่อนหน้านี้ก็เป็นสีนี้เหมือนกัน Millennium Jade หรือ Midnight Purple ภายในจะเป็นแบบนี้ครับโลโก้ต่างๆจะเป็นสีทองครับเขาเรียกว่ารุ่น T Spec ภายในคาร์บอนแล้วก็มีนี่ด้วยเห็นไหมสัญลักษณ์แผ่นเพจ ว่า T Spec ครับ วิงหลังอะไรก็เป็นวิงหลังแบบใหม่ คือจริงๆแล้วอ่ะถ้าพูดตรงๆอ่ะ2024 กับ T Spec เนี่ย ใกล้เคียงกันเลยนะ
อือหือ
จะต่างในเรื่องของ ออปชั่นเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ไม่เล็กไม่น้อยนะต้องพูดแบบนี้ว่าภายในก็คนละสีสีก็คนละสีแล้วก็ในส่วนของ เพจต่างๆเป็น T Spec หมดนะครับราคาออกห้างก็แพงกว่าประมาณสัก ประมาณ5 ล้านเยน แพงกว่าประมาณ5 ล้านเยนครับ ราคาตอนนี้ resale ถึงไทยน่าประมาณ20 ล้านนะ T-Spec เนี่ย ประมาณ20 ล้าน
อ๋อภายในก็เป็นสีเขียว
ใช่
เพิ่งเห็นภายใน
เนี่ยพวกโลโก้ต่างๆเนี่ยเป็นสีทองหมดเลยเห็นไหม นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่18 ล้าน จนถึง21 ล้าน21 ล้านกำไร นะครับ เขาบอกมีผลิตจำนวนจำกัดนะ เมื่อวานนั้นผมดูคุณอาร์ตออโต้คอร์เทเบิลเขาบอกว่ามี12 คันไม่รู้ใช่รุ่นนี้ป่ะผมจำไม่ได้นะบอกมี12 คันสีเนี้ย ผลิตน้อยมากครับ ฝากเพื่อนๆไว้แล้วกันครับสำหรับใครที่อยากจะได้รถ Nissan GTR Showroom 300 การาจเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันที่ทำโมเดล 2024 เข้ามาขายในประเทศไทยครับสนใจก็ลองติดต่อกันมาได้ครับก็วันนี้น่าจะมีแค่ เราขอดูหน่อยน่าจะหมดแค่นี้แล้วนะชั้นบนจะเป็นในเรื่องของ Nissan History ประวัติของ Nissan ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูแล้วกันนะฮะ
Windows down so all the haters see me. Back then they didn't want me, now they wanna be me. Keep the grass cut low, cause them snakes still sleazy. Always.
อันนี้คือโรงงาน ของ นิสสันนะฮะนี่เขาเปิดไฟเห็นไหม Ferrari Z
อ๋อกดแล้วเปิดไฟได้ด้วย
ใช่ Ferrari Z 1965 นี่คือจุดเริ่มต้นนะฮะของ Ferrari Z แล้วก็ Skyline นี่ Skyline ครับ C10 C10 เนี่ยผมอยากมาดูแบบเนี้ยแต่เป็นรถจริง นะฮะ
เขามีรถเริ่มต้นด้วยนะพี่แชมป์ เนี่ยค่ะ
ไปเราไปดูเริ่มต้นก่อน นี่ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าอันนี้คือรุ่นรถต่างๆนะครับที่ผลิตจากโรงงานนะครับ
อืม
ต้องบอกแบบนี้ให้ความรู้นิดนึงหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่า Nissan Skyline R33 เนี่ย เป็นรุ่นที่ออกมาแล้วได้รับความนิยมต่ำที่สุดคือทรง32อ่ะมันยังเป็นทรงแบบเล็กๆเรียวๆโฉบเฉี่ยวสปอร์ตใช่ป่ะพอ33เนี่ยมันเริ่มใหญ่เทอะทะทำให้คนรู้สึกว่ามันไม่ชินตาแล้วก็อยู่ประกอบกับช่วงนั้นเศรษฐกิจไม่ดีทำให้ยอดขายของ Nissan R34 Nissan R33 GTR หรือ GTS รุ่นโมเดลเนี้ย ต่ำที่สุดและเป็นรุ่นที่ราคา ไม่ได้โดดแรงแต่โดดแล้วนะแต่โดดแรงน้อยที่สุดครับจนมาเจอเนี่ย R34 เนี่ยพลิกวงการเลยกลับไปเลียวเหมือนคล้ายๆ R32 แต่ทรงดูโฉบเฉี่ยวนะครับ ฮะส่วนด้านซ้ายนี่ S15 สีเหลืองก็หายากมากนะครับที่เป็นโมเดลแบบสีแท้ๆมันนะครับนิสสันคิวนี่บ้านเรา เยอะมากย้ายจากญี่ปุ่นมาอยู่บ้านเราเยอะมาก ช่วงตอนที่ทำรถจดประกอบนะครับอ่ะเรากลับไปดู Skyline R35 ต้องบอกแบบนี้ว่าผมมันจะติดปากคำว่า Skyline แต่เขาไม่เรียก Skyline แล้วนะในรุ่น GTR R35 เขาตัดคำว่า Skyline ออกแล้วนะนี่ก็คือทาคุมิ4คนแรกมั้งที่เริ่มประกอบเครื่องตัวแรกนะครับ เครื่อง VR38 DETT ครับ เครื่อง GTR นะครับ รุ่นที่ช่างชื่อที่สุดก็คือ R32 คือแบบพีคมากนะฮะ เราเข้าไปดูโมเดลกันกำไร เรามาถามความรู้คุณกำไรดีกว่า แบบว่าเรียวๆว่าคุณกำไรจะรู้ไหมว่านี่ชื่อรุ่นอะไรนี่ชื่อรุ่นอะไรครับ
ไม่รู้ว่า FK10
นะฮะเขาเรียกว่ารุ่นฟิกาโล
อ๋อ ฟิกาโลอ๋อฟิกาโลที่โชว์รูมมีจอดอยู่สีนี้ด้วย
ใช่ใช่ครับนี่เขาเรียกว่ารุ่นอะไร
ค่ะ อันนี้นิสสันคิวปะคะ
เป็นไงนี่ขันคิ้วครับเดี๋ยวเราหารุ่นที่เขาน่าจะไม่รู้ดีกว่านี่มันคือรถแข่งแล้ว
ใช่
คุณกำไรครับนี่รุ่นอะไรครับอย่าอ่านนะครับ
ตอนนี้เหรอคะ 350Z ปะคะ
เนี่ยใกล้เคียง 370Z คือต้องบอกแบบนี้ว่าไม่ใช่คุณกำไรไม่รู้นะรู้แต่ด้วยโมเดลสเกลที่มันเล็กอ่ะเพราะว่าอย่างเงี้ย350กับ370มันต่างไฟกันนิดหน่อยนะฮะ
Keep rapping till I turn into an icon. Back against the ropes, kept swinging like Tyson. Back in the booth, now I'm snapping as a python. Had to rise up to the horizon. Use my words to connect, no Verizon. Speak the truth, I'ma show you chase your dreams.
โอ
I'm living proof.
้
โอ้โห
อันนี้ยกทุกรุ่นไว้ตรงนี้เลยปะเนี่ย
ไม่รู้เลยเครื่องอะไรบ้างกูไม่รู้เลย
<laughs> มันมีป้าย
ต้องยอมรับจริงๆว่าผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเครื่องยนต์นะ
<laughs> อืม
เราเสพแต่ความสวยงามของรถอะเครื่องยนต์เราไม่รู้จริงๆแต่รู้สึกว่ามันน่าจะมีเครื่องยนต์แพงๆอยู่นะเดี๋ยวผมลองเดินดูอะด้วยสายตาของผมถ้าผมจำไม่ผิด
เนี่ยมี V8 V12 เขาไว้ใส่อะไรอ่ะ
น่าจะใส่รถแข่งนะอันนี้เครื่อง 300ZX แน่นอน
เครื่องมันดูใหญ่มากเลยอ่ะ
อันนี้เครื่อง 300ZX แน่นอนถูกด้วยไม่ต้องดูเลยเครื่อง 300ZX เพราะว่ามันเป็นตัวเดียว ที่จำได้ใน 300ZX นะครับ อันนี้หลังหักหลังหักหลังหัก
ทำไมหลังหักอ่ะ
เนี่ยทรงหลังหัก
เดี๋ยวได้ไปดูมุมนั้น
นะฮะ
อลังอ่ะมุมนี้อ่ะ
SR20 DET ในซินเวียครับ
อืม
เครื่องตัวนี้ดีกว่ากำไร
ทำไมคะ ซินเวียเหรอ
เครื่อง GTR ครับ RB 26
อันนี้คือนิสสัน
GT 500 เครื่องรถแข่ง
ใช่ไหมคือกำลังสงสัยเครื่องรถแข่งอ่ะมันใหญ่มากแต่ตัวรถ <laughs> ตัวรถอ่ะคือมันเหมือนมันจะเล็กใช่ปะ
เกือบจับแล้ว เกือบจับแล้ว ไม่รู้
แสดงว่าเขาอ่ะจะต้องแบบว่าบีบห้องผู้โดยสารให้เล็กที่สุดแน่เลยอ่ะเพราะเครื่องมันใหญ่นะใช่ปะ
เนี่ยนิสสัน V12 มันใส่รถอะไรอ่ะไม่เคยเห็น
นี่ไง
ใส่รถแข่งไง
อืมอันนี้น่ารักดีอ่ะ
นี่เครื่องรุ่นเก่าเลยกำไร
อันนี้คล้ายๆยานอวกาศเลย GR8 อันนี้น่ารักอ่ะ
เหมือนเฟอร์รารี่เลย นี่ดีกว่าเครื่องรุ่นเก่า
เครื่องรถกระบะอะไรรถบรรทุกอะเหรอ
1953อ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งที่นี้ประมาณนี้ครับที่นี่คือ museum เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ history เกี่ยวกับนิสสันนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะมาก็อยู่ที่โยโกฮาม่าสามารถ search ได้นะนิสสัน Engine Museum โยโกฮาม่าครับลองแวะมาอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ถ้าสมมติว่าเพลินๆมาโอโมริเสร็จแล้วเหลือเวลามาดูนี่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงอิ่มแน่นอนนะครับ
อือหือ ค่ะ
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่ง ASM
อ่าฮะ
ที่ที่ผมอยากไป ASM ครับ สวรรค์ของคนที่มีรถ Honda S 2000 ครับ เนี่ยรถผมจะเป็นทรงแบบนี้แหละ นี่ Type S กำไร เนี่ยที่พี่แชมป์ทำแบบนี้เลย
อ่า
ยังขาดตัวนี้อยู่ครับ
อันนี้เขาขาย 6,710,000 บาท
นี่ ขาดตัวนี้ขาดล้ออยู่นะ แล้วก็ขาดเบาะอยู่
อืม
เบาะมีทุกรุ่นเลย ตัวเดียว 800,000 กว่า ล้านละ 250,000 อันนี้ตัวล้านละแสนกว่าบาท ที่นี่มีครบหมดในเรื่องของเบาะ Recaro ก็มีอะไร body ทุกอย่างมีหมดนะฮะ อันนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงสเปคกับ Honda S 2000 ผมครับ